ในกรณีที่คนเราเกิดเป็นโรคอ้วนขึ้นมานั้น มันจะส่งผลกระทบต่อร่างกายทางอ้อมดังต่อไปนี้คือ ประการที่หนึ่ง มันสามารถทำให้คนผู้นั้นเกิดเป็นโรคอัลไซเมอร์และโรคสมองเสื่อมได้ ประการที่สอง มันจะทำให้ผู้นั้นเป็นหมัน มีปัญหาในขณะตั้งครรภ์ ประการที่สามมันทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า มีอารมณ์แปรปรวน และประการสุดท้าย มันสามารถทำให้คนผู้นั้นเกิดเป็นโรคมะเร็งชนิดต่างๆ เป็นต้นว่ามะเร็งท่ออาหาร มะเร็งเต้านม มะเร็งมดลูก มะเร็งของรังไข่ มะเร็งของต่อมลูกหมาก รวมไปถึงมะเร็งของลำไส้ใหญ่